สวัสดีวัยรุ่นแต่วัยทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับตัว meta รุ่นโจเอโจเอเล็ก Arlecchino โจเอมีเคียวที่พร้อมกระตุกจิตกระชากใจทั้งมอนและทั้งตัวผู้เล่นในปัจจุบันเจ๊มีอะไรอัปเดตมาบ้างนั้นคลิปนี้เราไปดูกันครับแต่ก่อนจะไปผมขอทำมาหากินแป๊บหนึ่ง Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้คุณเลือกเติมกันแบบหลากหลายพร้อมโปรโมชั่นเกนชินที่ลดแรงกระจุยกระจายบริการแบบสะดวกสบายกับการเติมเกมผ่าน ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass แอดมินคุยง่ายบริการสไตล์เป็นกันเอง Enjoy กับการเล่นเกมแถมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมไปเติมเกมกับ Over Top Up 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 ตูมตามช็อปช็อปช็อปร้านจุ่มไอดีดองโรที่มีหลากหลายเกมให้คุณได้เลือกจับจองงบเริ่มต้นเพียงสิบบาทก็มีโอกาสได้เข้าเกมไปสุ่มกาชาเริ่มต้นเล่นเกมกาชาสบายๆแบบไม่ต้องหาเพชรเองง่ายๆด้วยตูมตามช็อปช็อปช็อป ยู จี Phone เครื่องมือที่จะช่วยให้โทรศัพท์ของคุณเล่นเกมที่พื้นที่เยอะๆได้แบบชิวๆไม่ว่าโทรศัพท์ของคุณจะเก่าเพียงไหนหากใช้ ยู จี Phone ได้คุณก็จะได้เล่นเกมที่คุณชอบอย่างแน่นอน ยู จี Phone มีให้คุณจับจองแล้วทุกแพลตฟอร์มสนใจไปตามกันได้เลย
手加減なしよ。シトラリ、キーツパパ、こうよ。手加減なしよ。口封じは任せたからね。
ตัวเล็กเป็น ดี พี เอส ธาตุไฟใช้หอกวิวัฒนาการเติบโตเป็นความแรงคิมีการโจมตีปกติที่โคตรเท่กระชากใจและได้ใช้เป็นหลักด้วยนะโดยการจะใช้ตีปกติให้แรงและเคลือบไฟเราจะต้องไปดูกันที่สกิลธาตุก่อนครับมาครับมาดูที่สกิลธาตุกดปุ๊บเวจะวาร์ปไปฟาดมอนด้านหน้าที่อยู่ในระยะโดยสกิลนี้สามารถหลบการโจมตีมอนได้บางจังหวะและใช้เพื่อวาร์ปเข้าหามอนแบบไม่ต้องวิ่งไปใกล้ๆแต่นั่นไม่ใช่ main หลัก main หลักของสกิลนี้คือเมื่อกดปุ๊บเจ๊วาร์ปไปทำสัญลักษณ์ตัว X ใส่มอนซึ่งผมขอเรียกมันง่ายๆว่าการแปะบวงพอเจ๊กด E แปะบวงสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือรอห้าวิและชาร์จตีหนึ่งทีเพื่อทำการให้เจ ดูดบวงที่แปะที่มอนเข้าไปในตัวของเจแล้วนำไปใช้เพื่อเพิ่มโบนัสความเสียหายและเคลือบไฟในการโจมตีปกติให้แรงชิบหายอย่างในภาพนี่แหละครับวิธีเล่นเจแบบเบื้องต้นแปะบวงรอห้าวิดูดตีปกติใส่มอนตายจบแต่ยังไม่จบแค่นั้นครับมาต่อที่สกิล ulti เจเมื่อกดเจเล็กจะทำการดีดนิ้วเท่ๆหนึ่งทีแล้วโจมตีมอนแบบโคตรเบียวบูมเกิดเป็นโกโก้คันและอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่ ulti ทำได้ก็คือสามารถฮิวให้ตัวเจเล็กเองได้ครับซึ่งการฮิวจะฮิวเบาฮิวแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับบวงที่อยู่ที่ตัวถ้าบวงเจน้อยก็จะฮิวเบาครับถ้าบวงเจเยอะก็จะฮิวแรงถ้าไม่มีบวงแต่ว่าแปะบวงไว้ที่มอนตอน ulti จะทำการดูดบวงมาให้อัตโนมัติแล้วก็จะได้รับฮิวไปแบบเต็มๆและอีกอย่างหนึ่งสกิล ulti ก็ยังสามารถใช้เพื่อ reset สกิลธาตุได้ด้วยคุณสามารถกดสกิลธาตุกดสกิล ulti แล้วก็กดสกิลธาตุต่อได้จะใช้เพื่อทำปั๊มอนุธาตุให้กับคนในทีมหรือจะใช้เพื่อรีสกิลแปะบวงใหม่ถ้าเกิดว่าคุณว่าวไปในรอบแรกต่อไปก็จะเป็นสกิลติดตัวสกิลติดตัวที่หนึ่งเมื่อโจเวอยู่ในการต่อสู้จะได้รับโบนัสไฟฟรี สี่สิบเปอร์เซ็นต์และไม่สามารถรับฮิวจากแหล่งอื่นได้นอกจากสกิล ulti ของเจนี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายๆคนอาจจะพกปู่ไปเล่นด้วยเพราะว่าเจไม่สามารถรับฮิวจากคนอื่นได้แต่ฮิวได้จาก ulti ตัวเองเท่านั้นสกิลติดตัวที่สองหรือว่าสกิล เอ หนึ่ง มอนที่โดนเจแปะบวงไว้ถ้าผ่านไปห้าวิบวงจะขยายใหญ่และสามารถเอาเจดูดบวงมาได้ซึ่งบวงที่ได้มาเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่รอให้บวงขยายก่อนจะได้ตัวละหกสิบห้าถ้าคุณไม่รอแต่ว่ามอนมีสองตัวขึ้นไปคุณก็สามารถดูดบวงจากทั้งสองตัวรวมกันเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันและถ้าเกิดว่าคุณฆ่ามอนได้แล้วมอนตัวนั้นติดบวงอยู่คุณก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์บวงเช่นกันครับสกิลติดตัวที่สามหรือว่าสกิล เอ สี่ สกิลนี้จะเพิ่มค่าต้านทานทุกธาตุให้กับเจเล็กโดยคิดจากพลังโจมตีที่มากกว่า หนึ่งพัน ทุกๆหนึ่งร้อยหน่วยโดยทุกๆหนึ่งร้อยหน่วยเนี่ยจะได้กันธาตุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และทำได้มากสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าอยากทำตันก็ สามพัน พลังโจมตีไปเลยครับหมดทุกสกิลไปแล้วทีนี้ก็มาดูวิธีเล่นเผื่อตอนอธิบายยังไม่เห็นภาพแบบชัดๆรูปแบบการเล่นที่หนึ่งเริ่มมากด E รอห้าวิ ห้าวินี้ก็ไปเซตสกิล ulti เพื่อนในทีมเพื่อรอให้บวงมันใหญ่แล้วก็กดชาร์จตีดูดบวงเข้าตัวเจแล้วก็ตีปกติใส่มอนได้เลยแบบที่สองเจเจอมอนหมู่แบบสองตัวขึ้นไปสามารถกด E แล้วกดชาร์จตีดูดบวงได้เลยแบบที่สามเอ้าสกิลว่าวไปแล้วในตอนแรกกดสกิล ulti เพื่อรีสกิลธาตุแก้เขินแล้วก็กดสกิลธาตุอีกรอบเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ช่วยคุณได้ครับแบบที่สี่แถมให้ครับถ้าเจ๊เล็กกำลังจะตุยกด Q ให้ไวเพื่อฮิวเจ๊แกขึ้นมาก่อนแล้วแปะ E ใหม่รอห้าวิกลับมาเก็บบวงแล้วก็กลับมาสับมอนแบบเดิมได้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ใช้กันนะครับ main เจเล็กมือใหม่ต่อไปเรื่องการอัพสกิลแน่นอนครับเจเน้นตีปกติก็อัพสกิลตีปกตินำมันคือแหล่ง damage หลักของเจเลยก็ว่าได้ครับแล้วที่เหลือถ้าคุณจะไม่อัพก็ได้เหมือนกันหรือจะอัพ ulti ไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบบางทีเอาไว้ฮิวอะไรงี้ก็สามารถอัพได้ครับแถมยังได้ damage ด้วยและนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เสียดายเงินคุณก็สามารถอัพสกิลธาตุขึ้นมาได้ครับจบเรื่องพื้นฐานกันไปแล้วครับทีนี้มาดู artifact กันบ้างว่าโจเอสามารถใส่อะไรได้บ้างสำหรับ artifact ของโจเอเล็กที่ผมแนะนำเลยก็คือเซตประจำตัวเซตบวงสุดเกลือ ทำไมถึงบอกว่าเซตสุดเกลือเพราะว่าทั้งเกมใช้กันได้อยู่สองคนครับสำหรับเซตนี้นั่นก็คือโจเวเล็กและก็โจเวคอรีนแต่ถึงแม้ว่ามันจะเกลือครับแต่ถ้ามันอยู่ในตัวที่ใช่อย่างเจเล็กแล้วก็เจคอรีนเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวละครสองตัวนี้ทำ damage ได้โคตรแรงขึ้นมากๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอวยเจเล็กสามารถไปกางเต็นท์ไปสร้างบ้านไปทำคฤหาสน์อยู่กันที่ดันนี้ได้แบบยาวๆครับฟาร์มจนกว่าเจจะเกิดและออกมาอีกทีก็คือของ full ซัดมอนได้เลยประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้เกียจไม่อยากเข้าไปฟาร์มเซตที่มันใช้ได้กันอยู่สองคนในเกมคุณก็จะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งครับนั่นก็คือเซต Gladiator เซตนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงสู้ประจำตัวแต่ก็ไม่ได้แรงน้อยกว่าประจำตัวแบบน่าเกลียดนะครับสามารถใช้แทนได้ฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากเข้าไปฟาร์มในดันนั้นเซตนี้หาได้จากการตีบอสรายสัปดาห์หรือว่าบอสบางตัวจะ drop นะครับใครที่แบบว่ามีชิ้นดีๆ drop เอามา balance ให้เจ๊ดูแรงเหมือนกันครับแถมหาง่ายด้วยผมเองก็ให้เจเล็กใส่เซตนี้แล้วก็ยังเป็นมิตรกับมือใหม่ด้วยเหมือนกันเอาละถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสองเซตนี้และเป็นมือใหม่ฮะก็สามารถยำๆเอาไปก่อนในทางด้านขวาได้เลยครับแล้วเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมจะเลือกทางคุณก็ไปหาดูครับว่าคุณจะไปทางเกลือหรือจะไปทางสบายสู้ๆครับผมสำหรับ main เจเล็กต่อไปก็จะเป็นทางด้านของการใส่ artifact แต่ละชิ้นครับเราก็จะเริ่มจากออฟรองที่เจได้ใช้ก่อนครับนั่นก็คืออัตราคิความแรงคิพลังโจมตีชำนาญธาตุและค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ถ้ามีก็ดีจะได้กด ulti ง่ายๆในจังหวะที่จวนตัวแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นใส่โล่อยู่แล้วค่าฟื้นฟูพลังงานก็ไม่จำเป็นครับในดอกไม้ขนนกผมขอให้เน้นเป็นอัตราคิมาก่อนครับเพราะว่าตัวเจเนี่ยโตเป็นทางด้านของความแรงคิอยู่แล้วหาง่ายเพราะฉะนั้นเราหาอัตราคิแบบตึงๆที่ดอกไม้กับขนนกได้เลยครับส่วนออฟที่เหลือใส่มาเป็นทางด้านของความแรงคิพลังโจมตี แล้วก็ชำนาญธาตุหรือฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณจะติดค่าอะไรมาไม่ได้ fix มากแต่ถ้าเป็นค่าชำนาญธาตุเล่นทีมที่มันระเหยละลายก็จะแรงกว่าประมาณนี้ส่วนทางด้านนาฬิกาเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะใส่เป็นทางด้านของนาฬิกาพลังโจมตีหรือนาฬิกาชำนาญธาตุในสายปกติที่เราเล่นกันเนี่ยส่วนมากก็จะใส่เป็นทางด้านนาฬิกาโจมตีแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเน้นเล่นไปทางด้านของระเหยละลายเนี่ยนาฬิกาชำนาญธาตุจะทำให้ damage hit ที่มันระเหยละลายเนี่ยแรงกว่าพลังโจมตีครับส่วนออฟรองก็เหมือนเดิมครับอัตราคีความแรงคีต้องมีนะคีคู่ถึงจะดีถ้วยครับโบนัสไฟไม่ก็พลังโจมตีแรงพอๆกันขึ้นอยู่กับว่าออฟรองอันไหนดีกว่าทำไมตัวเจถึงสามารถใส่พลังโจมตีได้ก็เพราะว่าเจมี skill ที่ช่วยในเรื่องของการแจกโบนัสความเสียหายค่อนข้างเยอะครับมาจากทั้งบวกมาจากทั้ง passive ติดตัวของ skill ของเจอีกเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถใส่นาฬิกาโจมตีได้ครับทางด้านของหมวกขาดอัตราคีใส่อัตราคีขาดความแรงคีใส่ความแรงคีออฟรองที่ดีคนมีค่าคริตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าไม่มีค่าคริตรงกันข้ามผมแนะนำว่าให้หาค่าคริตรงกันข้ามที่คุณใส่นะครับแล้วออฟที่เหลือก็จะเป็นพลังโจมตีค่าชำนาญธาตุหรือค่าฟื้นฟูพลังงานแล้วแต่มันจะติดค่าไหนมาตามใจของคุณได้เลยต่อมาก็จะเป็นทางด้านของอาวุธแนะนำของโจเวเล็กครับโดยผมจะไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเรามีสรุปทางด้านของ tier list ให้อีกทีสำหรับสายฟรีเราจะใช้เป็นทางด้านของ White Tassel เป็นหอกที่สามารถ drop จากกล่องของเมืองหลีเย่เท่านั้นถ้าในตัวเมืองหลีเย่ของคุณไม่มีให้เปิดแล้วแล้วคุณดันเผลอทิ้งไปคุณมีโอกาสแก้ตัวก็คือ map ของเจนก map หลีเย่ใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับฟอนเทนนะครับคุณสามารถลุ้นได้อีกทีใน map นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเปิด map นั้นหมดแล้วก็ไม่ได้หอก White Tassel อันนี้ก็ทำใจนะครับหอกสายฟรีที่ดีโคตรๆของเจเล็กของคุณได้หายไปแล้วและถ้าเกิดว่าคุณจะไม่ใช้สายฟรีในทางด้านของหอก บี พี คุณก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหอก บี พี ใหม่หรือหอก บี พี เก่าสีแดงดีทั้งคู่ให้อัตราคิทำให้คุณ balance artifact ง่ายหอกแดงได้ เอ ที เค เยอะหอกใหม่ได้ชำนาญธาตุครับเล่นระเหยได้ลายได้แรงกว่าหอกแดงประมาณนี้ส่วนหอกประจำตัวแน่นอนครับประจำตัวแรงที่สุดใครแบบสายเปเจ๊จัดได้เลยครับแถมเท่ด้วยนะเจ๊ถือแล้วแม่งเป็นเคียวของมันต้องมีจริงๆครับสำหรับคนอวยเจ๊ต่อไปก็จะเป็นทางด้านอาวุธชิ้นอื่นของเจ๊ครับผมก็จะเน้นไปทางด้านของห้าดาวชิ้นอื่นแล้วกันนะเพราะว่าทางด้านของสี่ดาวหรือว่าอาวุธสายฟรีเนี่ยอยู่ในทางด้านของด้านแนะนำไปหมดแล้วครับใครที่ไม่ได้เปิดประจำตัวและอยากได้ชิ้นที่เกือบดีเท่าประจำตัวแนะนำใส่หอกเขียวครับหอกเขียวได้ เอ ที เค เยอะแถมได้อัตราคิครับ balance อัตราคิง่ายใครไม่มีหอกเขียวไปในทางด้านของโคม่าได้อันนี้คุณต้อง balance อัตราคิเอาเองนะหอกไม้พายก็จะเป็นหอกที่ได้อัตราคิเยอะ balance อัตราคิง่ายมากแล้ว passive เนี่ยตัวเจเล็กจะใช้ได้ต้องทำค่าชำนาญธาตุติดตัวไว้บ้างแต่ก็ไม่ต้องทำเยอะถึงขั้นแบบเกินหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้สามารถติดไว้ได้สักร้อยหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าได้เอาชำนาญธาตุมาเป็นพลังโจมตีแล้วก็หอกมันแถมพลังโจมตีอีกประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของหอกดาเมเยอร์ของเอมิลี่อันนี้ก็โอเคครับในเรื่องของการให้อัตราคิแต่ passive เนี่ยเจเล็กถ้าจะใช้ได้เต็มที่ก็คงต้องเข้าไปเล่นทีมเผาไหม้ครับแต่ถ้าไม่ได้เล่นทีมเผาไหม้ก็ได้พลังโจมตีเพิ่มมาอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่อไปครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบว่าสนใจหอกไวท์เซลไม่ได้ใส่ บี พี สามารถใส่ได้ครับ The Black Clip ได้ความแรงคิ passive ไม่ต้องสนใจทีนี้ก็มาดูในทางด้านของ tier list อาวุธเจกันครับผมจัดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ตัดสินใจเลือกใส่อาวุธได้ง่ายขึ้นประจำตัวอยู่ tier สูงสุดอยู่แล้วครับทางด้านของ tier S เนี่ยผมยกให้เป็นหอกเขียวหอกไม้พายแล้วก็หอกดาเมเยอร์ครับเหตุผลก็เพราะว่าหอกเขียวให้อัตราคิแถมพลังโจมตีให้เยอะสุดหอกไม้พายให้อัตราคิทำให้ balance อัตราคิโคตรง่ายในสามตัวนี้แล้วก็ให้พลังโจมตีอีกนิดๆหน่อยๆส่วนหอกเอมิลี่หอกดาเมเยอร์ให้อัตราคิเหมือนกัน balance อัตราคิง่ายแต่พลังโจมตีได้จึงหนึ่งและ tier A หอกโคม่าไม่ให้อัตราคิครับผมเลยเอาลงมาอยู่ tier A เพราะว่าเจเนี่ยผมมองว่าต้องการอัตราคิมากกว่าความแรงคิครับเจตัวเป็นความแรงคิแล้วเพราะฉะนั้นอัตราคิต้องเยอะถ้าตีไม่ติดคิช่วงบวงเต็มแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าหนังชีวิตเพราะฉะนั้นหอกโคม่าก็เลยอยู่ tier A ส่วนที่เหลือก็จะเป็นทางด้านของ บี พี บี พี ทั้งสองชิ้นเอาจริงๆความสามารถคล้ายๆกันแค่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นระเหยละลายหอกแดงจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นระเหยละลายหอก บี พี ใหม่จะตึงกว่าและไวท์ทัสเซลทำไมถึงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่ามันให้โบนัสการโจมตีปกติที่เยอะมากแถมยังได้เป็นอัตราคิที่เจ๊ต้องการอีกเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่อยู่ A ก็ไม่ได้ครับแล้วก็ B นะครับสำหรับคนที่หิวความแรงคิจะจัดก็จัดกันไปได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับการตัดสินใจในการใส่อาวุธของเจต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ substat แนะนำของเจเล็กพลังโจมตีผมแนะนำเป็นที่ สองพัน บวกครับทำขึ้นมากกว่านี้ได้ยิ่งดีแต่อย่าน้อยกว่านี้ครับเดี๋ยวตีเบาอัตราคิผมขอเป็นเจ็ดสิบห้าบวกทำไมต้องเป็นเจ็ดสิบห้าก็เพราะว่าช่วงเจ็ดสิบเนี่ยมันก็ยังหนังชีวิตอยู่ดีแต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำไม่ถึงจริงได้ประมาณเจ็ดสิบก็โอเคครับผ่านอบิดได้แล้วแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดคิแล้วก็มันน่าหงุดหงิดครับส่วนความแรงคิก็จัดไปสักหนึ่งร้อย อยห้าสิบ บวกก็ได้แค่นี้ก็แรงมากแล้วครับหรือแล้วแต่ศรัทธาของผู้เล่นนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทีมครับทีมแรกที่ผมเอามาพูดเลยก็คือทีมเจเล็กปลดผ้ามอนทีมนี้จะได้แก่เจเสือบวกกับตัวลมที่เอาไปลดต้านทานครับหรือจะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือเป็นยายครับแต่เราค่อยไปพูดถึงกันเอาทางด้านของเจเสือกับตัวลมก่อนครับทีมนี้เป็นทีมที่ไม่ต้องทำปฏิกิริยาอะไรเจเล็กก็ฟาดดอกละ สองแสน บวกได้ครับถ้าเกิดว่าของคุณตึงเป็นทีมที่สามารถลดต้านทานมอนจนแบบเปรียบเสมือนว่ามอนถอดผ้าออกให้คุณตีครับบอสตัวไหนที่มันต้านทานเยอะๆถ้าเกิดว่าคุณจัดทีมนี้ไปการต้านทานของมันก็แทบไม่มีผลครับเล่นง่ายไม่ต้องดูการทำปฏิกิริยาธาตุด้วยใช้ไฟเพียวๆจบๆครับสำหรับทีมนี้หลักสำคัญคือต้องมีเจ๊เสือถ้าไม่มีเจ๊เสือเล่นไม่ได้ครับแต่ถ้ามีเจ๊เสือตัวลมจะเป็นทางด้านของคาซึฮะซูโคสหรือจะเป็นทางด้านของน้องหลานหยานก็ได้หลานหยานจะได้โล่ด้วยนะแถมถือสมุดมังกรได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหลานหยานก็สามารถใส่ซูโคสถือสมุดมังกรได้แต่ไม่มีโล่และคาซึฮะครับอันนั้นมีรวบไม่มีโล่ถือสมุดมังกรไม่ได้ด้วยเลือกกันเอาครับว่าจะเอาใครและตัวที่สี่ตัวสุดท้ายเบนเน็ตครับขาดไม่ได้จริงๆตัวนี้ถ้าคุณอยากแรง ทีมต่อไปครับก็จะเป็นทีมโจเอเล็กบวกยายเล่นละลายทีมนี้ก็จะคล้ายๆกับทีมปลดผ้าเมื่อกี้ครับเพราะว่าใส่ตัวลดต้านทานไปสองตัวเหมือนกันยายลดยี่สิบกับอีกตัวหนึ่งเราเลือกเอาครับว่าจะเอาเป็นตัวลมหรือว่าเป็นเจเสือตัวลมกับเจเสือไม่ค่อยต่างกันมากครับและที่สำคัญอย่าขาดเด็ดขาดครับก็คือเบนเน็ตโดยการเล่นในทีมนี้เราต้องเล่นเป็นจังหวะครับเราจะตีรัวๆแบบทีมอื่นไม่ได้เพราะว่าถ้าเราตีรัวๆเนี่ยไฟมันจะนำน้ำแข็งของยายครับเราต้องรอให้น้ำแข็งของยายแปะธาตุน้ำแข็งก่อนครับถึงจะเริ่มตีได้พอเราตีไปแล้วหนึ่งทีเกจธาตุมันจะทำละลายและทำให้ไฟเนี่ยไม่หลงเหลืออยู่ครับแล้วก็ยายสามารถแปะธาตุน้ำแข็งต่อไปได้แล้วก็ทำให้เราละลายได้อีกประมาณ สองถึงสาม ฮิตครับก่อนที่ยายจะแปะน้ำแข็งไม่ทันเจเล็กซึ่งก็เป็นทีมที่ได้ damage ก้อนโตของเจเล็กเลยครับเป็นทีมใหม่ที่ผมคิดว่าสำหรับใครที่อยากดู damage แบบสะใจสะใจทีมนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะครับ
手加減なしよ。口封じは任せたからね。
ต่อมาก็จะเป็นทีมระเหยครับทีมนี้แน่นอนครับเราเน้น damage ระเหยตัวละครที่ใช้ก็คล้ายๆเดิมครับแต่ก็จะมีเพิ่มเติมมาทางด้านของเจเสือแล้วก็ยายครับตัวน้ำเราใช้เป็นทางด้านของเย่หลานหรือว่านายน้อยเหมือนเดิมถ้าใช้เย่หลานเราจะกระจายไฟง่ายหน่อยแต่ถ้าใช้นายน้อยเราจะกระจายไฟยากครับเพราะว่าบางครั้งดาบข้างตัวนายน้อยมันจะรบกวนธาตุไฟของเจเล็กตัวลมเรามีตัวเลือกมากขึ้นเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือน้องหลานหยางครับที่เหลือก็จะเป็นคาซึฮะกับซูโคสแล้วก็ยังมีเพิ่มมาอีกตัวนึงก็คือเจเสือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการตัวรวบใช้เจเสือไปเลยครับจบๆสามารถลดต้านทานตัวธาตุน้ำได้ด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบนเน็ตครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเอาเบนเน็ตไปไว้ทีมอื่นแล้วคุณก็สามารถใส่ยายหรือว่าปูหรือว่าตัวน้ำอีกตัวหนึ่งมาไว้ในทีมนี้ได้ครับและเช่นกันครับยายก็สามารถใช้แทนตัวลมหรือว่าเจ๊เสือได้เหมือนกัน damage ในทีมนี้เลขมันอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่าสองทีมเมื่อกี้ครับแต่ถ้านับว่าเป็นทีมสายประหยัดเนี่ยเราใช้แค่นายน้อยตัวลมสี่ดาวแล้วก็เบนเน็ตก็สามารถเล่นทีมนี้ได้แบบรุนแรงแล้วก็ผ่านบิดได้แล้วครับ ทีมต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมสายประหยัดครับนั่นก็คือทีมโจเอเล็ก Overload ทีมนี้ตัวสำคัญที่สุดก็คือน้องเชฟรูทครับต้องกดมาให้ได้เพื่อเปิดทีมนี้ตัวไฟฟ้าเราจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนั่นก็คือทางด้านของโอโรรอนครับสามารถแปะไฟฟ้าเป็นหมู่ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณจะเน้นเป็น damage เอาไปสู้กับมอนเดียวหรือเอาไปสู้กับบอสก็เป็นทางด้านของฟิตครับแต่จริงๆถึงแม้ว่าจะเอาไปสู้กับมอนหมู่ฟิตก็ยังคงสามารถทำ damage ได้รุนแรงอยู่ดีและตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบนเน็ตครับหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเบนเน็ตก็ใช้ตัวไฟฟ้าซ้ำเข้าไปเป็นทีมที่ถ้าเกิดว่าคุณมีน้องเชฟรูทแล้วมันราคาถูกมากๆแล้วได้ damage ที่เกินคาดมากๆครับฮิตละแสนก็ถึงได้ครับของตึงทีมนี้ ต่อไปเป็นทีมโมโนไฟครับเป็นอีกหนึ่งทีมถูกเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวอะไรจริงๆคุณสามารถใส่เสียงลิงเบนเน็ตแล้วก็ตัวลมสี่ดาวมาเล่นทีมนี้ได้ครับไม่ต้องทำปฏิกิริยาธาตุขอแค่ artifact ของเจเล็กตึงก็สามารถพาผ่าน Abyss ได้หรือถ้าเกิดว่าเสียงลิงของคุณขี้เกียจทำ artifact แต่ว่ากดเทพไฟมาแล้วไม่มีตัวใช้ก็สามารถเอาเทพไฟมาลงทีมนี้แทนทางด้านของเซียงหลิงได้เหมือนกันครับและถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเบนเน็ตก็อาจจะใช้ปูหรือทางด้านของตัวลมคุณมีเจ๊เสือก็ใส่เจ๊เสือเข้ามาครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่แรงครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ราคาที่แรงเหมือน damage ครับใช้แค่ถูกๆก็สามารถจบ Abyss ได้
料理の時間だよ。吸引テスト開始。
แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายครับกับทีมของคนที่ไม่อยากให้เจโดนมอนสัมผัสตัวนะครับก็ใส่ไปเลยครับทางด้านของคนแก่มีโล่ฮะเจจะได้ไม่โดนอะไรเจ็บเอานะครับรักเจดั่งไข่ในหินก็เล่นเป็นทีมสองหินไปเลยแล้วกันตัวไฟครับสามารถเลือกเอาเลยครับใส่เบนเน็ตไปนะเพื่อเอา เอ ที เค ให้เจแล้วตัวหินเนี่ยถ้ามีเจเสือก็ใส่เจเสือไปเลยบวกคู่กับปูที่บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับเหมือนเป็นทีมปลดผ้ามอนอีกทีมนึงเลยหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเจเสือจะมีชิวริก็สามารถใส่ชิวริไปได้ครับมี damage นอกสนามช่วยหรือจะเป็นทางด้านของยุนจินเองก็เล่นได้เหมือนกันเพราะว่ายุนจินเนี่ย buff damage ตีปกตินั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวฟรีนั่นก็คือน้องคาชิน่าไซแฟกซับเมืองไฟเซตสี่สคอร์ก็สามารถเอาไปเล่นได้เหมือนกัน buff ได้ตึงเหมือนกันครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจเสือก็ตาม ก็จบกันไปทุกทีมครับสำหรับโจเอเล็กรอบนี้ก็อัปเดตทีมมาค่อนข้างที่จะเยอะครับจากเดิมที่โหดอยู่แล้วก็โหดกว่าเดิมอีกครับบอกตรงๆเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดเทพไฟมาไม่ต้องเสียใจครับ ดี พี เอส ธาตุไฟที่ตึงอีกตัวหนึ่งก็คือเจเล็กนี่แหละครับเล่นได้แรงพอๆกันเลยแถมเจเล็กเนี่ยสามารถจัดทีมได้ง่ายกว่าเทพไฟด้วยแล้วก็ทีมถูกกว่าด้วยครับเห็นได้ชัดว่าทีมที่เป็นทีมถูกๆของเจเล็กเนี่ยก็ยังคงความแรงได้แบบโคตรแรงอยู่ดีส่วนในทางด้านของกลุ่มดาวเนี่ยเนื่องจากผมมีแค่เจเล็ก ซี ศูนย์เลยไม่ได้รีวิวนะครับแต่บอกตรงๆว่าเจเล็กแรงขึ้นทุกกลุ่มดาวครับสำหรับ main เจเล็กไม่ต้องหยองกับเทพไฟครับบอกเลยว่าพอๆกันเอาละสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีเจเล็กและกะว่าจะกดนะก็ขอให้กดเจเล็กได้ แบบไม่หลุด rate นะครับ และเวลาของผมในคลิปนี้ก็ได้หมดลงแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีชัย โชคชัย มีวัวสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูช่องน้อยๆของเราถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการกดไลค์เป็นการสนับสนุนที่ง่ายและฟรีแถมได้ผลดีมากๆ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกมูจิน่าโดยเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทมูจิน่าซุกซนใจดีจัง หรือถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนมากกว่านั้น ก็ยังตามราคาอื่นกันได้ และก็ขอขอบคุณมูจิน่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาตั้งแต่ระดับสูงสุดมูจิน่าดูไบระดับเสียมาเองเลยครับพี่มูจิน่าเจ้าสัวและมูจิน่าเป่าตุงขอบคุณมากๆเลยครับและมูจิน่ามูทู่กับมูจิน่าซุกซนใจดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นมูจิน่าระดับไหนผมขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณที่กดไลค์หรือจะเป็นคุณที่คอมเมนต์คุยเล่นกับเราทุกอย่างทุกการกระทำเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องต่อไปเป็นอย่างดีขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมARMDUNขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ